อวยยศทั้งโซเชียล คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติหลังเกมไทยคว่ำแคนาดา สามต่อศูนย์ เซต ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ค่ะ เก็บตกจากศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ที่ทัพลูกยางสาวไทยไล่ตบเอาชนะสาวแคนาดาไปได้ขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต คว้าชัยนัดแรกไปเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ทำให้ผ่านไป สาม นัด ลูกยางสาวไทย ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง เราลองมาฟังความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าทีมไทยเก่งจังเลย แคนาดาเล่นแบบเดิมๆ คู่แข่งอ่านง่าย แต่ทีมไทยเล่นได้หลากหลายเก่งมาก ความคิดเห็นนี้บอกว่าโอ้โห วิภาวีเก่งและฉลาดมาก สุดยอดเลยทีมไทย ความคิดเห็นนี้บอกว่าวิภาวีเฉิดฉายสุดๆ ทำแต้มรัวๆ คนอื่นในทีมก็เล่นดี ความคิดเห็นนี้บอกว่าสนุกมากเลย ยินดีกับทีมไทยด้วย ตัวเล็กกว่าแต่เก่งกว่า ลุยต่อเลยทีมไทยยังดีกว่านี้ได้อีก ทีมไทยเล่นได้ใจกองเชียร์ความคิดเห็นนี้บอกว่าวันนี้พรพรรณเล่นได้ดีมาก ไม่ต่างจากนุสราเลยยอดเยี่ยมสุดๆ ความคิดเห็นนี้บอกว่าชนะแบบใสสะอาดของไทย แคนาดาสู้ไม่ได้เลย วิภาวีคือออนุมาคนต่อไป จิ้วแต่แจ๋วตบสนั่นไปเลย ความคิดเห็นนี้บอกว่าทีมไทยเล่นวอลเลย์บอลได้สนุกจริงๆ ยินดีด้วยนะทีมไทยจากอินโดนีเซีย วิภาวีสุดจัด ความคิดเห็นนี้บอกว่าไทยคือทีมระดับโลกเจอได้หมดทุกชาติ แคนาดาจะมีอาการลนตลอดเวลาเจอทีมเอเชียที่เล่นเกมเร็วใส่แต่พอเจอทีมทวีปยุโรปกับอเมริกากลับสู้ได้ ความคิดเห็นนี้บอกว่าเทพอาเซียนกำลังเขย่าเวทีโลก วิภาวีตัวนิดเดียวแต่เก่งมากเล่นหลากหลาย เกมรับก็ได้เกมรุกก็ยอดเยี่ยม ชัยชนะที่สวยงามยินดีด้วยนะทีมไทย คุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก sanook dot com อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ